เฮ้ย เท่าแก่มึงทำไมชักช้าไปมุดหัวอยู่ที่ไหนวะเวลาอัวเป็นเงินเป็นทองนะเว้ย
วิน
วิน
เฮ้ย เฮ้ยเลือดนี่หว่ามันไงบ้าง
เฮ้ยไอ้วิน
เจ็บไหม
มากันได้ไงวะ
ก็มึงใส่เบอร์กูไว้ในเบอร์ฉุกเฉินอ่ะ เขาก็เพจตามกูมาชดใช้สิวะ
เออ มึงมีเรื่องใครวะ
เฮ้ย ตกลง พวกลื้อใช่ไหมที่จะมาเคลียร์ โถ่เอ้ย เจ้าปัญญาที่ไหนมาชดใช้
ไอเสียนั่นน่ะเหรอ เดี๋ยวกูจัดการเอง
พวกมึงกลับเถอะ เดี๋ยวกูจัดการเอง
เฮ้ย
ไอ้นนท์
เฮ้ยลุง
สภาพอย่างพวกลื้อเนี่ยนะ โอ้ยจะมารับผิดชอบรถอัว รถอัวเนี่ยแพงกว่าชีวิตพวกลื้ออีกค่าซ่อมน่าจะหลักแสนโอ้โหแล้วจะเอาอะไรมารับผิดชอบ
พูดดีๆก็ได้นะลุง
ลุงเหรอฮะ อัวจะพูดกับลื้อจะทำไม
อ้าวทุกคนใจเย็นๆก่อนนะครับนี่โรงพักนะ
ขอโทษครับคุณตำรวจ ลื้อ ถ้าลื้อจ่ายไม่ได้หรือนอนคุกแน่
100,000ใช่ไหม ผมจะหามาให้
ไอ้นนท์
ขอเวลา1 เดือน
เฮ้ย1 เดือนเหรอนี่อัวต้องขับรถบุบๆอย่างนี้1 เดือนเหรออัวไม่เอาด้วยหรอก
แต่ถ้าคุณจับเพื่อนผมเข้าคุกคุณก็จะไม่ได้สักบาทนะ
คุณ ไม่ต้องไปฟังมัน มาตกลงกับผมนี่
มึงไม่ต้องยุ่ง
มึงนั่นแหละไม่ต้องยุ่ง
เอางี้ อัวจะให้เวลาหรือ2 อาทิตย์ ถ้าลือทำไม่ได้ อัวเจ้าลือเข้าคุกด้วย
ได้ ผมไม่หนีแน่นอน
อ่ะแล้วอัวจะรู้ได้ไงว่าลือไม่หนี
แค่อบอุ่นด้วยไอแสงแดด จากตะวันเดียวกับเธอก็พอ ไม่ค่อยต้องอบอุ่นด้วยกันอยู่ในอ้อมแขนของกันและกัน
คลิกรูปซ้ายล่างเพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิวและอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ